สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมินนะคะก็มีโมเมนต์น่ารักนะของพี่เหลียงเซินนะคะตอนที่โทรกลับไปหาที่บ้านนะคะมาเล่าให้ฟังนะสืบเนื่องจากรายการ Youth With You Season 3 นะคะได้ให้ของขวัญวันตรุษจีนกับเด็กฝึกโดยการให้เด็กฝึกเนี่ยได้มีโอกาสโทรกลับไปหาที่บ้านนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่สำหรับผู้ที่มีเชื้อสายจีนนะคะพี่เหลียงเซินของเราเนี่ยก็ได้โทรกลับไปหาคุณแม่นะคะซึ่งพี่เหลียงเซินก็ได้บอกคุณแม่ว่าวันนี้เนี่ยเขาว่าใส่ชุดสีแดงทั้งชุดเลยแล้วคุณแม่ก็ตอบกลับมานะคะว่าใช่ก็เป็นปีเกิดของลูกสินะต้องดูดีมากๆเลยแล้วพี่เหลียงเซินเนี่ยก็ตอบกับคุณแม่ไปว่ามีทั้งชุดแดงลองจอนแดงถุงเท้าสีแดงด้วยนะแล้วก็กางเกงในสีแดงด้วยคือแอดมินฟังถึงประโยคนี้นะแอดมินก็อึ้งนิดนึงนะคือถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนของเมืองไทยใช่ไหมคะเราจะคุ้นกันดีกับการใส่ชุดแดงหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นกี่เพ้าใช่ไหมที่เป็นชุดจีนอะไรแบบนี้นะแต่แอดมินก็ไม่มั่นใจนะว่าถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนของประเทศจีนจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาต้องใส่สีแดงทุกอย่างเลยหรือเปล่านะคะแล้วคุณแม่พี่เหลียงเซินเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าแม่ยังไม่ได้เห็นเลย แล้วพี่เหลียงเซินของเรานะคะก็ตอบกลับได้น่ารักมากเลยโดยที่เขาตอบกลับคุณแม่ไปว่าเดี๋ยวถ้าผมถ่ายรายการเสร็จผมจะใส่ให้แม่ดูอีกรอบนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวนะคะแต่แอดมินก็เห็นถึงความรักแล้วก็ความผูกพันของพี่เหลียงเซินกับคุณแม่นะคะเวลาพี่เหลียงเซินคุยกับคุณแม่เนี่ยคือพี่เหลียงเซินของเรานี่เป็นเซินเซินน้อยมากเลยนะทุกคน และเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะที่แอดมินเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจกับโมเมนต์นี้มากๆนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบพี่เหลียงเซินนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ และอย่าลืมโหวตให้พี่เหลียงเซินด้วยนะคะวิธีการโหวตนะคะเข้าไปในแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะเลือกหัวข้อวัยรุ่นวัยฝันจากนั้นคลิกเพื่อโหวตนะคะ แล้วจะขึ้นรายละเอียดของเด็กฝึกขึ้นมานะคะซึ่งที่เราเห็นตอนแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นประวัติการโหวตใช่ไหมคะ แอดมินไม่แนะนำให้กดโหวตตรงประวัติการโหวตนะคะเพราะมีข่าวมาว่าคะแนนในการกดโหวตตรงประวัติการโหวตเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้เด็กฝึกนะคะ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะก็คือเลื่อนลงมาแล้วก็ค่อยกดโหวตใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า